คุณจะเชื่อไหมว่าแม่คนหนึ่งกล้าทำร้ายพระสงฆ์ เรื่องราวนี้เต็มไปด้วยปริศนาและความลับที่ไม่เคยถูกเปิดเผย ถ้าคุณอยากติดตามเรื่องราวอาชญากรรมและความจริงสุดสะเทือนใจ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดทุกคลิป เสียงระฆังยามเช้าดังก้องไปทั่ววัดเล็กๆ ในจังหวัดนครปฐม บรรยากาศที่ควรสงบกลับแฝงด้วยความตึงเครียดที่ไม่มีใครอธิบายได้ ผู้คนเริ่มซุบซิบกันตั้งแต่ฟ้ายังไม่สว่าง เมื่อข่าวแพร่ออกมาว่าแม่คนหนึ่งผู้ดูเงียบขรึมและศรัทธาในศาสนากลับตกเป็นผู้ต้องสงสัยในเหตุทำร้ายพระสงฆ์ภายในเขตวัด เรื่องราวนี้ไม่เพียงสร้างความตกตะลึง แต่ยังเขย่าความเชื่อของชุมชนทั้งหมู่บ้าน หญิงคนนั้นมีใบหน้าที่สะท้อนความเหนื่อยล้า ดวงตาลึกโหลเหมือนแบกรับบางสิ่งที่หนักเกินกว่าจะเอ่ยปาก เธอเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวที่ใครๆ ก็รู้จัก มักพาลูกมาทำบุญทุกวันพระ ไม่เคยมีประวัติเกี่ยวข้องกับความรุนแรงแม้แต่น้อย แต่แล้วคืนหนึ่งเหตุการณ์ที่ไม่มีใครคาดคิดก็เกิดขึ้น พระสงฆ์รูปหนึ่งถูกทำร้ายจนบาดเจ็บ ชาวบ้านต่างตั้งคำถามพร้อมกันว่าอะไรคือแรงผลักดันให้แม่คนหนึ่งกล้าทำเช่นนั้นได้ คำให้การเริ่มขัดแย้ง บางคนบอกว่าเห็นเธอร้องไห้หน้ากุฏิ บางคนได้ยินเสียงโต้เถียงแผ่วเบาเหมือนการขอร้องมากกว่าการทะเลาะ ตำรวจพบเพียงร่องรอยการต่อสู้เล็กน้อย ไม่มีอาวุธ ไม่มีหลักฐานชัดเจน มีเพียงสายตาที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวดของหญิงคนนั้น และความเงียบงันของพระสงฆ์ผู้บาดเจ็บที่ยังไม่ยอมปริปากพูด ยิ่งสืบยิ่งพบเงื่อนงำในอดีตของทั้งสองฝ่าย เรื่องเล่าที่ถูกเก็บซ่อนไว้เริ่มโผล่ขึ้นทีละชั้น ทั้งหนี้สิน ความลับในครอบครัว และคำสัญญาที่ไม่เคยถูกทำตาม บางคนเริ่มกระซิบถึงกฎแห่งกรรมว่าสิ่งที่เกิดขึ้นอาจไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เป็นผลของการกระทำในอดีตที่ย้อนกลับมาอย่างโหดร้าย ในคืนที่ฝนตกหนัก แม่คนนั้นถูกเรียกไปสอบปากคำอีกครั้ง เธอนั่งนิ่งมือสั่นเล็กน้อยก่อนจะเอ่ยประโยคสั้นๆ ที่ทำให้ทั้งห้องเงียบงัน ประโยคนั้นไม่ใช่การแก้ตัว ไม่ใช่การปฏิเสธ แต่เป็นคำพูดที่เหมือนเปิดประตูไปสู่ความจริงอีกด้านหนึ่ง ความจริงที่ถ้าได้ฟังจนจบอาจทำให้ทุกคนต้องมองเหตุการณ์นี้ต่างไปจากเดิม และคำถามที่ยังค้างคาอยู่ในใจทุกคนก็คือสิ่งที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังการกระทำของแม่คนนี้แท้จริงแล้วคืออะไร คำพูดสั้นๆ นั้นยังคงก้องอยู่ในห้องสอบสวนแม้เธอจะหยุดพูดไปแล้ว แต่ความหมายกลับหนักหน่วงราวกับก้อนหินที่ถ่วงหัวใจของทุกคน ตำรวจสบตากันเงียบๆ ไม่มีใครกล้าขัดจังหวะ หญิงคนนั้นก้มหน้าลงเหงื่อผุดตามขมับทั้งที่อากาศในห้องเย็นเฉียบ เธอสูดลมหายใจลึกเหมือนกำลังตัดสินใจว่าจะยอมเปิดเผยบางสิ่งที่เก็บงำมานานหรือไม่ เธอเริ่มเล่าย้อนกลับไปหลายปีก่อน วันที่ชีวิตของเธอเปลี่ยนไปโดยไม่มีวันเหมือนเดิม ลูกชายของเธอเคยเป็นเด็กสดใสชอบวิ่งเล่นในลานวัดและเคารพพระสงฆ์รูปนั้นเป็นพิเศษ แต่แล้ววันหนึ่งเด็กชายกลับเปลี่ยนไปกลายเป็นคนเงียบขรึมฝันร้ายซ้ำๆและปฏิเสธที่จะเข้าวัดอีก แม่พยายามถามแต่ลูกกลับส่ายหน้าและร้องไห้ทุกครั้งที่ได้ยินเสียงระฆังวัด เรื่องเล่าของเธอทำให้บรรยากาศในห้องสอบสวนอึดอัดขึ้นทุกที ตำรวจจดบันทึกอย่างระมัดระวัง เพราะทุกถ้อยคำอาจเปลี่ยนทิศทางคดีได้ ชาวบ้านบางคนที่ถูกเรียกมาเป็นพยานเริ่มนึกย้อนไปถึงพฤติกรรมแปลกๆ ในอดีต สิ่งเล็กน้อยที่เคยมองข้าม เช่นสายตาของพระรูปนั้นที่มักหลบเลี่ยง หรือการที่กุฏิถูกปิดเงียบในเวลาที่ไม่ควร ข่าวลือเริ่มแพร่กระจายออกไปนอกชุมชน สื่อบางสำนักตั้งคำถามแรงขึ้นบ้างก็กล่าวหาหญิงคนนั้นว่าใช้ข้ออ้างเพื่อกลบเกลื่อนความผิด บ้างก็เริ่มสงสัยในความบริสุทธิ์ของผู้ถูกทำร้าย วัดที่เคยสงบกลายเป็นศูนย์กลางของความคลางแคลงใจ ผู้ศรัทธาบางคนยังคงกราบไหว้ ด้วยความเคารพขณะที่อีกหลายคนเริ่มถอยห่างด้วยความหวาดระแวง แม่คนนั้นถูกกดดันจากทุกด้านแต่สิ่งที่ทำให้เธอทรมานที่สุดไม่ใช่สายตาของสังคมหากเป็นความรู้สึกผิดที่ฝังลึกในใจเธอเชื่อว่าหากเธอกล้าพูดเร็วกว่านี้ปกป้องลูกให้ดีกว่านี้เหตุการณ์ทั้งหมดอาจไม่บานปลายจนถึงขั้นนี้เธอไม่เรียกร้องความเห็นใจเพียงต้องการให้ความจริงถูกเปิดเผยไม่ว่าผลจะตกกับใคร ในขณะเดียวกันพระสงฆ์ผู้บาดเจ็บเริ่มฟื้นตัวแต่ยังคงปิดปากเงียบการไม่ให้การของท่านยิ่งเพิ่มความสงสัยให้กับคดีเจ้าหน้าที่พยายามหาหลักฐานเพิ่มเติมทั้งภาพจากกล้องวงจรปิดเก่าๆและคำให้การจากผู้ที่เคยใกล้ชิดวัดแห่งนี้แต่ทุกชิ้นส่วนกลับไม่สมบูรณ์เหมือนมีใครบางคนตั้งใจทิ้งช่องว่างไว้ ยิ่งเวลาผ่านไปปมปริศนายิ่งซับซ้อนเส้นแบ่งระหว่างผู้กระทำผิดและเหยื่อเริ่มเลือนรางคำว่ากฎแห่งกรรมถูกหยิบยกขึ้นมาพูดซ้ำแล้วซ้ำเล่าแต่ไม่มีใครแน่ใจว่ากรรมใดกันแน่ที่กำลังตามสนองและใครคือผู้ที่ต้องชดใช้ในท้ายที่สุดเรื่องราวทั้งหมดกำลังค่อยๆเปิดออกทีละชั้นและสิ่งที่ซ่อนอยู่ลึกกว่านั้นยังรอวันที่จะถูกเปิดเผยต่อไปคืนแล้วคืนเล่าที่คดีนี้ยังคงค้างคาชุมชนทั้งนครปฐมเหมือนถูกแบ่งออกเป็นสองฝั่งฝั่งหนึ่งยึดมั่นศรัทธาเชื่อว่าพระสงฆ์คือผู้บริสุทธิ์อีกฝั่งกลับเริ่มตั้งคำถามว่า เหตุใดความเงียบจึงยืดยาว และเหตุใดแม่คนหนึ่งจึงยอมแลกชื่อเสียงชีวิตและอนาคตเพื่อการกระทำที่สังคมยากจะให้อภัยบรรยากาศในหมู่บ้านเปลี่ยนไปอย่างชัดเจนร้านค้าเงียบลงเสียงพูดคุยเบาลงราวกับทุกคนกลัวว่าคำพูดของตนจะย้อนกลับมาทำร้ายใครสักคน เด็กชายของเธอถูกพาไปพบแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านจิตใจเริ่มสังเกตเห็นร่องรอยของความหวาดกลัวที่ไม่อาจอธิบายด้วยคำง่ายๆภาพวาดที่เขาวาดเต็มไปด้วยเงามืดประตูที่ปิดสนิทและเสียงระฆังที่ดังซ้ำๆในมุมหนึ่งของกระดาษทุกเส้นสายเหมือนกำลังบอกเล่าเรื่องราวที่ปากไม่กล้าเอ่ย แม่ได้แต่นั่งมองด้วยหัวใจที่แตกสลายยิ่งมั่นใจว่าสิ่งที่เธอทำอาจเป็นหนทางเดียวที่เหลืออยู่ ขณะเดียวกันการสอบสวนภายในวัดเริ่มต้นอย่างเงียบๆพระผู้ใหญ่จากต่างจังหวัดเดินทางมาตรวจเอกสารตรวจบันทึกกิจกรรมและสอบถามพระลูกวัดทีละรูปบางคำตอบคลุมเครือบางสายตาหลบเลี่ยงความสงบที่เคยปกคลุมวัดกลับกลายเป็นแรงกดดันที่มองไม่เห็นเสียงสวดมนต์ยามค่ำคืนยังดังเหมือนเดิมแต่ความรู้สึกกลับไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป แม่คนนั้นถูกปล่อยตัวชั่วคราวเธอกลับบ้านพร้อมสายตาที่จับจ้องจากคนรอบข้างบางคนมองด้วยความรังเกียจบางคนแอบส่งสายตาเห็นใจแต่ไม่มีใครกล้าเข้าไปถามตรงๆเธอใช้ชีวิตอย่างเงียบงันดูแลลูกทำงานและรอคอยผลของสิ่งที่เธอเลือกทำทุกคืนก่อนนอนเธอมักพนมมือภาวนาไม่ใช่เพื่อให้ตัวเองพ้นผิดแต่เพื่อให้ความจริงปรากฏไม่ว่าจะเจ็บปวดเพียงใดก็ตาม สื่อยังคงตามติดคดีนี้อย่างใกล้ชิดพาดหัวข่าวเปลี่ยนไปตามกระแสบางวันโจมตีบางวันตั้งคำถามเชิงศีลธรรมสังคมเริ่มถกเถียงกันกว้างขึ้นเรื่องศรัทธาความยุติธรรมและเส้นบางๆระหว่างการปกป้องสถาบันกับการปกป้องผู้บริสุทธิ์คดีนี้ไม่ใช่แค่เรื่องของคนสองคนอีกต่อไปแต่กลายเป็นกระจกสะท้อนความเชื่อของทั้งสังคม ในวันที่เอกสารสำคัญชิ้นหนึ่งถูกพบโดยบังเอิญบรรยากาศในคดีเริ่มเปลี่ยนอีกครั้งมันไม่ใช่หลักฐานที่ชัดเจนพอจะชี้ผิดหรือถูกแต่เพียงพอที่จะทำให้ผู้เกี่ยวข้องหลายคนเริ่มกระสับกระส่ายแม่คนนั้นได้รับโทรศัพท์ในคืนฝนตกเสียงปลายสายบอกเพียงว่าความจริงกำลังจะถูกเปิดก่อนจะตัดสายไปอย่างไร้ร่องรอย เธอนั่งนิ่งอยู่ท่ามกลางความมืดฟังเสียงฝนกระทบหลังคาใจเต้นแรงด้วยความหวังและความกลัวปะปนกันเพราะเธอรู้ดีว่าเมื่อความจริงปรากฏไม่ว่าจะในรูปแบบใดมันจะเปลี่ยนชีวิตของทุกคนที่เกี่ยวข้องไปตลอดกาลและสิ่งที่กำลังจะถูกเปิดเผยนั้นอาจไม่ใช่เรื่องที่ใครพร้อมจะรับมือรุ่งเช้าวันต่อมาเมฆหมอกยังคงปกคลุมวัดและหมู่บ้านราวกับไม่ต้องการให้ความจริงถูกมองเห็นง่ายๆแม่คนนั้นตื่นตั้งแต่ฟ้ายังไม่สว่างเธอเตรียมอาหารให้ลูกเหมือนทุกวันแต่ในใจกลับไม่สงบเหมือนเดิมโทรศัพท์ที่วางอยู่ข้างตัวเงียบงันทว่าประโยคสั้นๆจากสายปริศนาเมื่อคืนยังดังก้องในหัวซ้ำแล้วซ้ำเล่าความจริงกำลังจะถูกเปิดคำพูดนั้นทำให้หัวใจเธอทั้งหวังและหวาดกลัวในเวลาเดียวกันไม่นานนักข่าวลือเรื่องเอกสารลึกลับเริ่มแพร่สะพัดออกไปมีคนกล่าวว่าเป็นบันทึกส่วนตัวมีคนบอกว่าเป็นจดหมายร้องเรียนที่ไม่เคยถูกส่งต่ออย่างเป็นทางการยิ่งไม่มีใครยืนยันความสงสัยยิ่งทวีคูณเพราะลูกวัดบางรูปเริ่มหลีกเลี่ยงการออกมาปรากฏตัวต่อสาธารณะผู้ศรัทธาที่เคยแน่นวัดเริ่มบางตาเหลือเพียงเสียงกวาดลานวัดที่ดังเสียดหูในความเงียบเด็กชายยังคงไม่พูดมากแต่พฤติกรรมเปลี่ยนไปเล็กน้อยเขาเริ่มตื่นกลางดึกเหงื่อท่วมตัวและสะดุ้งทุกครั้งที่ได้ยินเสียงสวดผ่านลำโพงจากวัดใกล้บ้านแม่ได้แต่นั่งกอดลูกแน่นรับรู้ว่าบาดแผลที่แท้จริงไม่อาจมองเห็นด้วยตาเปล่าเธอเริ่มเขียนบันทึกทุกอย่างที่ลูกแสดงออกเก็บรายละเอียดเล็กน้อยที่อาจดูไม่สำคัญแต่สำหรับเธอมันคือชิ้นส่วนของความจริงที่กำลังประกอบขึ้นช้าๆฝ่ายเจ้าหน้าที่ได้รับแรงกดดันมากขึ้นจากทั้งสังคมและสื่อการเรียกพยานเพิ่มเติมเริ่มขึ้นอีกระลอกบางคนที่เคยปฏิเสธให้การเริ่มลังเลบางคนขอให้สอบสวนเป็นการลับบรรยากาศเต็มไปด้วยความไม่ไว้วางใจทุกคำพูดถูกชั่งน้ำหนักเพราะใครก็ตามที่ก้าวพลาดอาจถูกมองว่าอยู่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งทันทีพระสงฆ์ผู้บาดเจ็บยังคงพักรักษาตัวแต่มีรายงานว่าท่านเริ่มขอพบผู้ใหญ่บางคนเป็นการส่วนตัวการพบปะเหล่านั้นไม่มีการเปิดเผยรายละเอียดมีเพียงข่าวหลุดว่าสีหน้าของผู้ที่ออกมาจากห้องสนทนาไม่เหมือนเดิมบางคนเคร่งเครียดบางคนหน้าซีดเผือดราวกับได้รับรู้บางสิ่งที่หนักหนาเกินจะเก็บไว้คนเดียวแม่คนนั้นได้รับจดหมายไม่ลงชื่อฉบับหนึ่งสอดไว้หน้าบ้านในยามค่ำคืนข้างในมีเพียงประโยคสั้นๆและวันที่ที่ถูกวงไว้ด้วยปากกาสีแดงวันที่นั้นตรงกับเหตุการณ์สำคัญในอดีตที่เธอพยายามลืมจดหมายไม่ได้อธิบายอะไรเพิ่มเติมแต่กลับย้ำให้เธอแน่ใจว่ามีคนมากกว่าที่คิดรู้เรื่องราวทั้งหมดและไม่ใช่ทุกคนที่พร้อมจะให้มันถูกเปิดเผยคืนเดียวกันนั้นเธอฝันถึงวัดในวันที่เงียบงันไม่มีผู้คนไม่มีเสียงสวดมีเพียงระฆังที่แกว่งไปมาเองโดยไร้คนตีเมื่อเธอตื่นขึ้นหัวใจเต้นแรงราวกับร่างกายกำลังเตือนว่าสิ่งที่กำลังจะมาถึงอาจไม่ใช่แค่คำตอบแต่คือบททดสอบของศรัทธาความยุติธรรมและกฎแห่งกรรมที่ไม่มีใครหลีกหนีได้ คดีที่ดูเหมือนจะหยุดนิ่งกลับเริ่มเคลื่อนไหวอีกครั้งอย่างช้าๆ และทุกก้าวที่ขยับเข้าใกล้ความจริงก็ยิ่งทำให้คำถามเดิมชัดเจนขึ้นว่าเมื่อม่านทั้งหมดถูกเปิดออกใครกันแน่จะเป็นผู้ที่ต้องเผชิญกับผลของการกระทำที่ถูกซ่อนไว้มานาน วันเวลาผ่านไปอย่างเชื่องช้าแต่แรงกดดันกลับเพิ่มขึ้นทุกขณะวันที่ถูกวงไว้ในจดหมายใกล้เข้ามาโดยไม่มีใครรู้ว่ามันจะนำพาอะไรติดตามมาด้วยแม่คนนั้นใช้ชีวิตเหมือนคนเดินอยู่บนเส้นด้ายทุกการเคลื่อนไหวถูกจับตามองทุกคำพูดอาจถูกบิดเบือนเธอเลือกเงียบไม่ตอบโต้ไม่แก้ตัว เพราะรู้ดีว่าความจริงไม่ต้องการเสียงดังเพียงต้องการเวลาที่เหมาะสม ในหมู่บ้านเริ่มมีคนออกมาเล่าเรื่องในอดีตมากขึ้นเรื่องเล็กน้อยที่เคยถูกมองข้ามกลับเชื่อมโยงกันอย่างน่าประหลาดบางคนจำได้ว่ามีเด็กหลายคนเคยหลีกเลี่ยงวัดในช่วงเวลาหนึ่งบางครอบครัวเคยย้ายออกไปอย่างกระทันหันโดยไม่บอกเหตุผลชิ้นส่วนเหล่านี้ยังไม่ใช่หลักฐานแต่เพียงพอจะทำให้ความเงียบที่ปกคลุมมานานเริ่มแตกร้าว เด็กชายเริ่มพูดมากขึ้นเล็กน้อยในช่วงที่อยู่กับนักจิตวิทยาเขาไม่เอ่ยชื่อไม่ระบุหน้าเพียงเล่าถึงความรู้สึกกลัวความสับสนและเสียงที่ทำให้เขาไม่อยากกลับไปในสถานที่เดิมคำบอกเล่านั้นถูกบันทึกอย่างระมัดระวังทุกถ้อยคำต้องถูกตีความด้วยความรับผิดชอบ เพราะมันเกี่ยวพันกับศรัทธาและชีวิตของหลายคนแม่ฟังอยู่เงียบๆน้ำตาไหลโดยไม่รู้ตัวเธอไม่ต้องการให้ใครถูกตัดสินก่อนเวลาเพียงหวังว่าลูกจะได้รับการเยียวยา ฝั่งวัดการประชุมภายในยังคงดำเนินต่อไปพระผู้ใหญ่บางรูปเริ่มแสดงท่าทีจริงจังขึ้นมีการขอเอกสารย้อนหลังตรวจสอบกิจกรรมในช่วงเวลาที่ตรงกับคำบอกเล่าเสียงคัดค้านยังมีอยู่แต่ก็เริ่มแผ่วลงเมื่อคำถามมากเกินกว่าจะเพิกเฉยได้ความสงบที่เคยใช้เป็นเกราะคุ้มกันกลับไม่อาจต้านทานแรงกดดันจากความจริงที่ค่อยๆคืบคลานเข้ามา สื่อมวลชนได้รับข้อมูลหลุดเพิ่มขึ้นแต่ยังไม่มีใครกล้าเผยแพร่ทั้งหมดหลายสำนักเลือกใช้คำถามแทนข้อสรุปตั้งประเด็นเชิงจริยธรรมมากกว่าการกล่าวโทษบรรยากาศของการรอคอยปกคลุมสังคมทุกคนเหมือนยืนอยู่หน้าประตูบานใหญ่ที่รู้ดีว่าเมื่อเปิดออกแล้วจะไม่มีวันปิดกลับไปเหมือนเดิมได้ คืนก่อนถึงวันที่ถูกวงไว้แม่คนนั้นนั่งอยู่หน้าบ้านมองท้องฟ้าที่ไร้ดาวโทรศัพท์ดังขึ้นอีกครั้งคราวนี้ไม่มีเสียงปริศนามีเพียงคำพูดชัดเจนว่าพรุ่งนี้จะมีคนพูดประโยคนั้นสั้นแต่หนักแน่นพอจะทำให้เธอมือสั่นเธอไม่รู้ว่าใครจะพูดหรือพูดอะไรแต่สัญชาตญาณบอกเธอว่าจุดเปลี่ยนกำลังจะมาถึง เมื่อรุ่งเช้าของวันสำคัญมาถึงวัดเริ่มมีผู้คนมากกว่าปกติเจ้าหน้าที่นักข่าวและชาวบ้านรวมตัวกันอย่างเงียบงันไม่มีใครหัวเราะไม่มีใครสนทนาเสียงดังทุกสายตาจับจ้องไปยังประตูอาคารหลังหนึ่งที่ภายในกำลังจะมีการประชุมซึ่งอาจเปลี่ยนทิศทางของทุกสิ่งแม่คนนั้นยืนอยู่ท่ามกลางฝูงชนอุ้มลูกไว้แน่นหัวใจเต้นแรงราวกับจะหลุดออกมา เธอรู้ดีว่าไม่ว่าประตูบานนั้นจะเปิดออกมาพร้อมกับคำพูดแบบใดผลลัพธ์จะไม่อาจย้อนกลับและกฎแห่งกรรมที่ถูกกล่าวถึงมาตลอดอาจกำลังจะเผยให้เห็นรูปแบบที่แท้จริงของมันรูปแบบที่ยังไม่มีใครคาดเดาได้ว่าจะกระทบชีวิตของใครบ้างและลึกเพียงใด ประตูอาคารยังคงปิดสนิทนาทีแล้วนาทีเล่าผ่านไปช้าอย่างทรมานเสียงกระซิบเบาๆของผู้คนรอบข้างดังสลับกับเสียงชัตเตอร์กล้องที่ถูกกดอย่างระมัดระวังแม่คนนั้นยืนนิ่งรู้สึกถึงน้ำหนักของลูกในอ้อมแขนเหมือนเป็นสิ่งเดียวที่ยึดเธอไว้กับความจริงณขณะนั้นดวงตาของเธอไม่ละจากบานประตูเพราะรู้ดีว่าเมื่อมันเปิดออกชีวิตของทุกคนที่เกี่ยวข้องจะถูก
เขียนใหม่อีกครั้ง
ภายในอาคารการประชุมดำเนินไปอย่างตึงเครียดเอกสารหลายชุดถูกวางเรียงบนโต๊ะบางหน้าเก่าบางหน้ามีรอยแก้ไขด้วยลายมือเสียงสนทนาถูกกดให้ต่ำแต่แฝงด้วยอารมณ์ที่ปิดไม่มิดมีการอ้างถึงเหตุการณ์ในอดีตที่ไม่เคยถูกบันทึกอย่างเป็นทางการชื่อสถานที่วันที่และช่วงเวลาถูกหยิบยกขึ้นมาซ้ำแล้วซ้ำเล่าราวกับทุกคนกำลังพยายามประกอบภาพที่ขาดหาย
ให้สมบูรณ์
ด้านนอกเด็กชายเริ่มกระสับกระส่ายเขาจับเสื้อแม่แน่นสายตามองไปรอบๆอย่างระแวดระวังแม่ก้มลงกระซิบปลอบแม้หัวใจตัวเองจะสั่นไม่แพ้กันเธอพยายามไม่คิดถึงคำถามที่อาจตามมาไม่คิดถึงสายตาที่อาจเปลี่ยนจากสงสัยเป็นตัดสินเพราะสิ่งเดียวที่สำคัญในตอนนี้คือการปกป้องลูกจากความโกลาหลที่กำลังก่อตัว ไม่นานนักมีเจ้าหน้าที่คนหนึ่งเดินออกมาจากอาคารสีหน้าของเขาเคร่งเครียดเขาไม่ได้แถลงอะไรเพียงขอให้สื่อรอและขอความร่วมมือจากผู้ที่ไม่เกี่ยวข้องให้ถอยออกไปเล็กน้อยการเคลื่อนไหวเล็กๆนั้นกลับยิ่งกระพือความตึงเครียดข่าวลือเริ่มไหลเวียนอีกระลอกบางคำพูดถูกขยายบางประโยคถูกบิดความหมายผู้คนเริ่มแบ่งกลุ่มตามความเชื่อของตนอย่างชัดเจนขึ้นในช่วงบ่ายพระผู้ใหญ่รูปหนึ่งถูกเชิญมาถึงวัดอย่างไม่เป็นทางการการมาของท่านทำให้บรรยากาศเปลี่ยนไปทันทีความเงียบเข้าครอบงำพื้นที่ผู้ศรัทธาหลายคนพนมมือโดยอัตโนมัติขณะที่อีกหลายสายตาเต็มไปด้วยคำถามที่ไม่ได้เอ่ยออกมาท่านเดินผ่านฝูงชนอย่างสงบสีหน้าเรียบเฉยแต่แววตากลับสะท้อนความหนักใจที่ปิดไม่มิดแม่คนนั้นรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบกำลังบีบเข้าหาเธอ เธอหวนนึกถึงวันที่ตัดสินใจเผชิญหน้ากับสิ่งที่ไม่มีใครอยากพูดถึงวันนั้นเธอไม่ได้คิดถึงผลลัพธ์ระยะยาวคิดเพียงว่าความเงียบคือสิ่งที่ทำร้ายลูกมากที่สุดและต่อให้ต้องแลกด้วยอะไรก็ตามเธอก็ไม่อาจปล่อยให้มันดำเนินต่อไปโดยไม่ทำอะไรเลยเมื่อดวงอาทิตย์เริ่มคล้อยต่ำเสียงระฆังเย็นดังขึ้นอีกครั้งคราวนี้ไม่ใช่เสียงที่ปลอบประโลมแต่กลับเหมือนสัญญาณเตือนผู้คนหยุดนิ่งชั่วขณะเหมือนกำลังฟังบางสิ่งที่มากกว่าคลื่นเสียงแม่คนนั้นหลับตาสูดลมหายใจลึกเธอไม่รู้ว่าคำประกาศหรือการเปิดเผยใดจะตามมาในอีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้ารู้เพียงว่าหนทางที่เลือกเดินมาแล้วไม่อาจหันกลับได้อีกและในความเงียบที่ปกคลุมวัดแห่งนั้นคำถามเดียวที่ยังคงแขวนอยู่ในใจของทุกคนคือเมื่อความจริงถูกกล่าวออกมาอย่างเป็นทางการใครจะเป็นผู้กล้ายอมรับมันและใครจะต้องเผชิญกับผลของการกระทำที่ถูกซ่อนเร้นมาเนิ่นนานคำตอบกำลังใกล้เข้ามาแต่ยังไม่มีใครรู้ว่ามันจะโหดร้ายเพียงใดความมืดเริ่มคลี่คลุมวัดทีละน้อยไฟส่องสว่างถูกเปิดขึ้นรอบลานแต่บรรยากาศกลับยิ่งอึมครึมผู้คนยังไม่ยอมแยกย้ายราวกับทุกคนรู้สึกตรงกันว่าคืนนี้จะไม่เหมือนคืนอื่นๆแม่คนนั้นนั่งลงบนม้านั่งไม้อุ้มลูกไว้แนบอกเสียงหัวใจของเด็กเต้นแรงจนเธอรับรู้ได้ชัดเธอลูบหลังลูกช้าๆพยายามส่งผ่านความสงบที่ตัวเองแทบไม่เหลืออยู่แล้ว ภายในอาคารการหารือยืดเยื้อกว่าที่คาดเสียงบางเสียงเริ่มดังขึ้นแฝงด้วยความตึงเครียดและอารมณ์ที่ถูกกดทับมานานเอกสารบางแผ่นถูกเลื่อนออกมาเพิ่มเติมเป็นบันทึกที่ไม่เคยถูกเปิดเผยต่อสาธารณะมีชื่อมีวันที่และมีลายเซ็นที่ทำให้หลายคนในห้องนิ่งนั้นไม่มีใครพูดถึงเนื้อหาโดยตรงแต่สีหน้าที่เปลี่ยนไปก็เพียงพอจะบอกว่าสิ่งที่อยู่บนกระดาษเหล่านั้นไม่อาจถูกมองข้ามได้อีก ข่าวเริ่มเล็ดลอดออกมาทีละน้อยผ่านโทรศัพท์ผ่านข้อความสั้นๆ สื่อบางสำนักเริ่มเตรียมพาดหัวล่วงหน้าแต่ยังไม่กล้าเผยแพร่เต็มรูปแบบทุกคนเหมือนกำลังรอคำยืนยันสุดท้าย เพราะรู้ดีว่าหากก้าวพลาดเพียงครั้งเดียวผลกระทบจะลุกลามเกินควบคุมไม่ใช่แค่กับบุคคลแต่กับศรัทธาของผู้คนจำนวนมาก เด็กชายเงยหน้าขึ้นมองแม่ดวงตาเขาฉายแววสับสนและหวาดกลัวปะปนกันเขาถามเบาๆว่าจะได้กลับบ้านเมื่อไรแม่ยิ้มให้แม่รอยยิ้มนั้นจะสั่นเธอบอกเพียงว่าอีกไม่นานทุกอย่างจะดีขึ้นคำพูดนั้นเหมือนเป็นคำปลอบใจตัวเองมากพอๆกับที่ปลอบลูกเพราะลึกๆแล้วเธอก็ไม่แน่ใจว่าความดีขึ้นที่พูดถึงจะมาในรูปแบบใด ใกล้เที่ยงคืนประตูอาคารเปิดออกอีกครั้งคราวนี้มีหลายคนเดินออกมาพร้อมกันสีหน้าของแต่ละคนไม่เหมือนกันบางคนหลบตาฝูงชนบางคนยืนนิ่งเหมือนกำลังคิดทบทวนอะไรบางอย่างเจ้าหน้าที่ขอให้ทุกคนรอฟังการชี้แจงอย่างเป็นทางการในวันถัดไปคำประกาศนั้นทำให้เกิดเสียงฮือเบาๆความไม่พอใจปะปนกับความกังวลแต่ก็ไม่มีใครกล้าคัดค้านอย่างเปิดเผย แม่คนนั้นรู้สึกเหมือนเวลาถูกยืดออกไปอีกขั้น ความจริงยังคงอยู่ใกล้แค่เอื้อมแต่กลับยังไม่ถูกแตะต้องเธอเริ่มตั้งคำถามกับตัวเองว่าการรอคอยนี้จะทำให้ใครบางคนมีโอกาสหลบหนีความรับผิดชอบ หรือไม่หรือมันเป็นเพียงขั้นตอนที่จำเป็นก่อนความจริงจะถูกเปิดออกอย่างสมบูรณ์ เมื่อผู้คนเริ่มทยอยกลับเสียงวัดกลับเข้าสู่ความเงียบอีกครั้งแต่เป็นความเงียบที่อัดแน่นไปด้วยความหมายแม่คนนั้นเดินออกจากลานวัดพร้อมลูกชะลอฝีเท้าราวกับไม่อยากให้คืนนี้จบลงเร็วเกินไปเพราะเธอรู้ว่าวันพรุ่งนี้อาจโหดร้ายกว่าวันนี้หลายเท่า ระหว่างทางกลับบ้านโทรศัพท์ของเธอสั่นขึ้นอีกครั้งคราวนี้เป็นข้อความสั้นๆไม่มีชื่อผู้ส่งมีเพียงคำไม่กี่คำที่ทำให้เธอหยุดเดินกลางถนน ความจริงจะถูกพูดแต่ไม่ใช่ทั้งหมดประโยคนั้นทำให้หัวใจเธอเย็นวาบเธอไม่รู้ว่าหมายถึงอะไรแน่แต่สัมผัสได้ทันทีว่าเกมของความเงียบและการปกปิดยังไม่จบง่ายๆ เธอมองไปข้างหน้าเห็นแสงไฟบ้านตัวเองอยู่ไกลๆแล้วก้มมองลูกที่เริ่มหลับไปในอ้อมแขนในวินาทีนั้นเธอตระหนักว่าต่อให้ความจริงถูกเปิดเพียงครึ่งเดียวหรือถูกบิดเบือนเพียงใดเธอก็ไม่มีทางถอยกลับเพราะเส้นทางนี้ไม่ได้เป็นของเธอคนเดียวอีกต่อไปมันผูกพันกับชีวิตของลูกและกับความจริงที่กำลังดิ้นรนจะถูกเปิดเผยไม่ว่าผลลัพธ์สุดท้ายจะนำพาไปสู่ความยุติธรรมหรือความสูญเสียรูปแบบใดเรื่องราวทั้งหมดก็ยังคงเดินหน้าต่อไปโดยไม่มีใครรู้ว่าบทถัดไปจะพาไปไกลแค่ไหน เช้าวันถัดมาข่าวการชี้แจงที่ยังไม่เกิดขึ้นจริงกลับกลายเป็นประเด็นใหญ่ผู้คนตื่นขึ้นมาพร้อมความค้างคาร้านกาแฟหน้าวัดแน่นไปด้วยเสียงถกเถียงหนังสือพิมพ์วางกองบนโต๊ะแต่ไม่มีพาดหัวใดให้คำตอบชัดเจนมีเพียงถ้อยคำกำกวมที่ย้ำว่าการตรวจสอบยังดำเนินอยู่ความคลุมเครือเช่นนี้ยิ่งทำให้ความเชื่อใจสั่นคลอน แม่คนนั้นพาลูกไปโรงเรียนตามปกติเธอพยายามทำทุกอย่างให้ดูเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นแต่สายตาที่ผู้ปกครองคนอื่นมองมาเต็มไปด้วยคำถามเด็กชายเดินก้มหน้ามือกำเสื้อแน่นก่อนจะหันกลับมามองแม่เหมือนต้องการความมั่นใจเธอพยักหน้าให้ช้าๆราวกับบอกว่าเธอยังอยู่ตรงนี้ไม่ไปไหน ช่วงสายเจ้าหน้าที่ติดต่อมาอีกครั้งขอเอกสารเพิ่มเติมและนัดหมายเพื่อให้ข้อมูลบางส่วนอย่างเป็นทางการน้ำเสียงปลายสายสุภาพแต่เคร่งเครียดแม่รับฟังโดยไม่ขัดเธอรู้ดีว่าทุกคำที่พูดจากนี้ไปต้องถูกคิดให้รอบคอบเพราะอาจถูกตีความได้หลายทางเธอเลือกตอบเฉพาะสิ่งที่จำเป็นและขอให้ทุกขั้นตอนคำนึงถึงสภาพจิตใจของลูกเป็นอันดับแรกในวัดพระลูกวัดบางรูปเริ่มแยกตัวออกจากกิจกรรมรวมบางรูปขอลาพักบางรูปถูกย้ายไปปฏิบัติศาสนกิจชั่วที่อื่นการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้ไม่ถูกประกาศอย่างเป็นทางการแต่ผู้คนสังเกตได้ชัดความปกติที่เคยมีเริ่มสั่นไหวแม้เสียงสวดจะยังดังตรงเวลาแต่จำนวนผู้ร่วมพิธีกลับลดลงอย่างเห็นได้ชัดช่วงบ่ายสื่อบางสำนักได้รับเอกสารยืนยันบางส่วนมีการตรวจสอบความถูกต้องอย่างเข้มงวดก่อนเผยแพร่บทวิเคราะห์เริ่มปรากฏในรายการข่าวภาคค่ำไม่ได้กล่าวโทษใครตรงๆแต่ชี้ให้เห็นช่องโหว่ของระบบการกำกับดูแลและตั้งคำถามถึงกลไกการรับเรื่องร้องเรียนในอดีตคำถามเหล่านั้นเหมือนสะกิดแผลเก่าที่สังคมพยายามปิดทับมานานแม่คนนั้นนั่งฟังข่าวเงียบๆที่บ้านเสียงทีวีเป็นเพียงฉากหลังให้กับความคิดที่วุ่นวายเธอเปิดลิ้นชักหยิบแฟ้มเอกสารที่รวบรวมไว้ตลอดหลายเดือนที่ผ่านมาบันทึกวันที่เวลาความเปลี่ยนแปลงเล็กๆของลูกทุกอย่างถูกจัดเรียงอย่างเป็นระบบไม่ใช่เพื่อกล่าวหาแต่เพื่อปกป้องเธอรู้ดีว่าความจริงที่ไม่ถูกจัดวางอย่างรอบคอบอาจกลายเป็นอาวุธทำร้ายผู้บริสุทธิ์ได้ค่ำวันนั้นเด็กชายกลับมาจากโรงเรียนด้วยสีหน้าที่ดูเหนื่อยเขาบอกว่าเพื่อนถามคำถามที่เขาไม่รู้จะตอบอย่างไรแม่กอดลูกแน่นบอกเพียงว่าไม่จำเป็นต้องตอบทุกคำถามและความเงียบไม่ใช่ความผิดคำพูดนั้นทำให้เด็กชายพยักหน้าเบาๆแต่แววตายังเต็มไปด้วยความไม่แน่ใจก่อนนอนแม่ได้รับอีเมลจากผู้ที่ไม่ระบุตัวตนแนบไฟล์เสียงสั้นๆไม่มีคำอธิบายเธอลังเลอยู่ครู่หนึ่งก่อนกดฟังเสียงในไฟล์ไม่ชัดนักแต่มีประโยคหนึ่งที่ทำให้เธอมือเย็นเฉียบเป็นประโยคที่เชื่อมโยงกับวันที่ถูกวงไว้ในจดหมายและกับเหตุการณ์ที่เธอไม่เคยเล่าให้ใครฟังมาก่อนเธอปิดไฟล์ทันทีหัวใจเต้นแรงความรู้สึกแรกไม่ใช่ความดีใจแต่เป็นความกังวลว่าใครกำลังควบคุมจังหวะของความจริงอยู่กันแน่คืนนั้นเธอนอนไม่หลับเสียงระฆังจากวัดดังแผ่วมาไกลๆเหมือนเตือนว่าเวลาไม่ได้อยู่ข้างใครคนใดคนหนึ่งเสมอไปความจริงอาจถูกเปิดทีละส่วนถูกเลือกเวลาและถูกเลือกถ้อยคำแต่ไม่ว่าจะถูกจัดการอย่างไรมันก็ยังคงเป็นความจริงอยู่ดีเช้าวันใหม่กำลังจะมาถึงพร้อมกับการนัดหมายที่อาจเปลี่ยนทิศทางของเรื่องทั้งหมดแม่คนนั้นลุกขึ้นเตรียมตัวอย่างเงียบงันเธอไม่รู้ว่าวันนี้จะมีใครยอมพูดมากกว่าที่เคยพูดหรือไม่รู้เพียงว่าการเดินไปข้างหน้าครั้งนี้จะทำให้เงาของอดีตชัดเจนขึ้นอีกขั้นและสิ่งที่กำลังจะถูกเปิดเผยอาจไม่ใช่แค่คำตอบที่ทุกคนรอคอยแต่เป็นคำถามใหม่ที่หนักหนากว่าเดิมเมื่อรุ่งเช้าวันสำคัญมาถึงแม่คนนั้นตื่นตั้งแต่ฟ้ายังไม่สว่างดวงตาของเธอยังคงแฝงความเหนื่อยล้าและความกังวลที่สะสมมานานเธอเตรียมอาหารให้ลูกชายตามปกติแต่หัวใจกลับเต้นแรงไม่หยุดรู้สึกได้ว่าชีวิตกำลังจะเปลี่ยนไปตลอดกาลเธออุ้มลูกไว้แนบอกเดินออกจากบ้านด้วยฝีเท้าที่ช้าและมั่นคงเพราะเธอรู้ดีว่าการเผชิญหน้ากับความจริงครั้งนี้ไม่มีทางถอยหลังได้อีกที่วัดผู้คนเริ่มทยอยมารวมตัวตั้งแต่เช้าทั้งเจ้าหน้าที่นักข่าวและชาวบ้านที่อยากเห็นความจริงปรากฏแต่บรรยากาศกลับเงียบงันทุกสายตาจับจ้องไปที่อาคารหลังหนึ่งที่อยู่ด้านในประตูไม้หนักถูกเปิดออกช้าๆราวกับเป็นสัญญาณของการเปิดม่านชีวิตที่ถูกปกปิดมานานแม่คนนั้นเดินเข้าไปช้าๆพร้อมลูกชายมือสั่นเล็กน้อยแต่เธอยังคงยืนหยัดและยิ้มให้ลูกเพื่อส่งผ่าน
ความมั่นใจ
เมื่อทุกคนเข้าสู่ห้องประชุมเจ้าหน้าที่เริ่มแถลงชี้แจงหลักฐานอย่างเป็นทางการเอกสารเก่าถูกวางบนโต๊ะอย่างระมัดระวังมีจดหมายบันทึกการประชุมและบันทึกประจำวันของวัดบางส่วนที่ไม่เคยถูกเปิดเผยต่อสาธารณะทุกสายตาจับจ้องไปที่เอกสารเหล่านั้นราวกับพยายามอ่านทุกตัวอักษรเพื่อไขความจริงที่ซ่อนอยู่ ในบรรดาเอกสารมีบันทึกที่ชี้ชัดว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นระหว่างแม่คนนั้นและพระสงฆ์ไม่ได้เป็นการกระทำโดยอารมณ์ชั่ววูบเพียงอย่างเดียว แต่มีเบื้องหลังของความเข้าใจผิดและปัญหาในอดีตที่ถูกเก็บงำหลายปีทั้งความขัดแย้งเรื่องทรัพย์สินในวัดการจัดการกิจกรรมทางศาสนาที่ไม่ชัดเจนและปัญหาส่วนตัวของพระรูปหนึ่งที่ถูกละเลยและเก็บเป็นความลับ แม่คนนั้นเริ่มเล่าประสบการณ์ของเธอด้วยเสียงสั่นเครือแต่มั่นคงเธอเล่าถึงความเจ็บปวดของลูกชายการถูกมองข้ามและความหวาดกลัวที่สะสมมาตลอดหลายปีเธอไม่ปกป้องตัวเองไม่ปฏิเสธความผิดพลาดแต่เล่าความจริงด้วยน้ำเสียงที่จริงใจที่สุดทุกคำพูดทำให้ผู้ฟังในห้องเงียบลงจ้องมองเธอด้วยสายตาที่ซับซ้อนทั้งสงสารทั้งตกใจและเริ่มเข้าใจว่าความจริงไม่ได้
เรียบง่ายเหมือนที่ทุกคนเคยคิด
เด็กชายที่นั่งข้างแม่เริ่มเงยหน้าขึ้นมองไปที่ทุกคนในห้องด้วยสายตาที่กล้าขึ้นเล็กน้อยเหมือนเข้าใจว่าความจริงกำลังถูกเปิดเผยเขาได้ยินคำพูดของแม่และเจ้าหน้าที่รู้สึกว่าตนเองไม่โดดเดี่ยวอีกต่อไปและในครั้งแรกตั้งแต่เกิดเหตุการณ์เขารู้สึกปลอดภัยและมั่นใจว่าความยุติธรรมอาจเกิดขึ้น พระผู้ใหญ่ที่เคยถูกกล่าวถึงยืนอยู่ท่ามกลางผู้ฟังด้วยสีหน้าที่เรียบเฉยแต่สายตากลับเต็มไปด้วยความเสียใจท่านเอ่ยชี้แจงถึงความผิดพลาดที่เกิดขึ้นความเข้าใจผิดที่ไม่ได้ตั้งใจและยอมรับว่าการจัดการบางเรื่องไม่ชัดเจนทำให้เกิดช่องว่างที่นำไปสู่เหตุการณ์ที่ไม่พึงประสงค์ทุกคำพูดของท่านทำให้ผู้คนหลายคนถอนหายใจด้วยความโล่งใจและบางคนเริ่มร้องไห้
ด้วยความสะเทือนใจ
ในช่วงท้ายของการประชุมแม่คนนั้นได้รับโอกาสพูดเป็นครั้งสุดท้ายเธอกล่าวด้วยเสียงมั่นคงว่าสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ใช่เพียงความผิดของใครคนเดียวแต่เป็นผลลัพธ์จากความเข้าใจผิดความเงียบและการละเลยมาตลอดหลายปีเธอขอโทษต่อทุกคนและขอบคุณที่ให้โอกาสเธอได้พูดความจริงเธอบอกว่าแม้กรรมและความผิดพลาดจะมีอยู่แต่การเผชิญหน้าและการยอมรับความจริงคือหนทางเดียว
ที่จะเยียวยาจิตใจของทุกคน
เมื่อออกจากห้องประชุมแม่คนนั้นเดินออกมาพร้อมลูกชายผู้คนรอบข้างเริ่มปรบมืออย่างเบาๆบ้างน้ำตาไหลด้วยความโล่งใจบรรยากาศที่เคยตึงเครียดกลับค่อยๆผ่อนคลายทุกสายตาที่มองมาเต็มไปด้วยความเข้าใจและเห็นใจช่วงเวลานั้นแม่และลูกเริ่มรู้สึกถึงความสงบครั้งแรกในรอบหลายปีต่อมาสื่อมวลชนเผยแพร่เรื่องราวอย่างรอบด้านครอบคลุมทั้งมุมมองของแม่เด็กชายพระสงฆ์และเจ้าหน้าที่ทุกคนได้ฟังเรื่องจริงที่ไม่ได้ถูกบิดเบือนผู้คนในสังคมเริ่มถกเถียงอย่างสร้างสรรค์มากขึ้นและค่อยๆตระหนักว่ากฎแห่งกรรมไม่ใช่แค่เรื่องการลงโทษแต่เป็นเรื่องการเผชิญหน้าการเข้าใจและการแก้ไขเพื่อไม่ให้ความผิดพลาดซ้ำรอยแม่คนนั้นและลูกชายกลับไปใช้ชีวิตปกติในชุมชนอีกครั้งแต่ครั้งนี้พวกเขาไม่ได้อยู่คนเดียวทุกคนที่เคยสงสัยหรือไม่เข้าใจเริ่มเรียนรู้ที่จะเข้าใจความสัมพันธ์ระหว่างวัดและชุมชนกลับมามั่นคงอีกครั้งแม้จะมีบาดแผลและความทรงจำเจ็บปวดแต่ทุกอย่างถูกเยียวยาด้วยความจริงและความเข้าใจ เรื่องราวของแม่คนนั้นจบลงด้วยความสงบและการยอมรับ ความกล้าหาญในการเปิดเผยความจริงและเผชิญหน้ากับอดีตทำให้เธอและลูกชายได้รับโอกาสในการเริ่มต้นใหม่อีกครั้งชุมชนได้รับบทเรียนว่าความเงียบไม่ใช่คำตอบความเข้าใจและความจริงต่างหากคือสิ่งที่จะรักษาความยุติธรรมและศรัทธาไว้ได้อย่างแท้จริง และแม้เรื่องราวนี้จะจบลงแต่กฎแห่งกรรมยังคงอยู่เฝ้ามองทุกการกระทำของผู้คน และเตือนให้ทุกคนรู้ว่าความจริงไม่อาจถูกซ่อนอยู่ตลอดไปไม่ว่าจะผ่านกี่ปีกี่เหตุการณ์หรือกี่ความเงียบมันจะกลับมาเสมอเพื่อให้ผู้คนเรียนรู้เข้าใจและเติบโตต่อไปในหนทางแห่งชีวิตที่แท้จริง เรื่องราวของแม่คนนั้นยังไม่จบความจริงและกฎแห่งกรรมจะเผยให้เห็นทั้งหมดในตอนต่อไป คุณพร้อมจะเผชิญหน้าหรือยัง